คุณผู้ชมนี่เลยเทอร์โบก้าวหน้ามีหน้าสวัสดีค่ะ วันนี้มาวง Idol Exchange นะฮะกล่าวนิดนึงอ่ะตัวแทน
ครับ ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมเอ่องาน
อืม
Idol Exchange แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสเป็นอีกหนึ่งช่องทางของเอ่อของเราที่จะจะให้ได้แสดงความสามารถครับผมก็รู้สึกยินดีมาก
อ่ะ อ่ะ อื ม อ่า หนูแล้วลูก
ครับก็ก็ดีใจครับ เพราะว่าก็มาในหลาย ๆ เดือนแล้ว ก็เอาวันนี้เอาเพลงใหม่ที่กำลังจะออก เอ็ม วี ให้ทุกคนมาฟังกันครับ
เออ
ชื่อเพลงแค่มีเธอก็ so good ครับ
ประมาณไหนเนื้อหา
ก็เป็นเพลงแบบสนุกสนุกน่ารักน่ารักสดใสตามสไตล์ของเราสองคนครับ
อืม ได้เลย อ่ามีนี่เหรอลูก
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะเวทีแรกที่มาด้วยใช่ค่ะก็มาฝากเพลงใหม่ที่กำลังจะออกชื่อมอร์ฟินค่ะ
อ่ะ ได้เลยอ่ะอ่ะตอนนี้มามีประเด็นของสังคมออนไลน์นะฮะในเรื่องของการบูลลี่กัน
ใช่
ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนเยาวชนเนี่ยอยากฝากถึงวัยรุ่นในการเล่นออนไลน์แล้วก็เรื่องการบูลลี่กันตรงนี้นิดนึง
ครับก็ก็ฝากทุกๆคนใช้ถ้อยคำที่สุภาพแล้วกันครับในออนไลน์เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่าคนนี้เป็นใครคนนู้นเป็นใครอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ได้อ่ะครับ
ครับ
ครับ ก็นึกถึงใจเขาใจเรา
อืม
ครับ แล้วก็ส่งพลังบวกส่งสิ่งดีๆให้กันดีกว่า
ได้เลยอ่า
ค่ะแล้วก็จากคนที่เคยโดนบูลลี่มาก็รู้สึกว่า
อืม
ถ้าถึงแม้คิดดีหรือไม่ดีอยู่ก็ก็ก็เก็บไว้เองก็ได้ค่ะแล้วก็ระวังคำพูดที่ใช้กับคนคนนั้นใช่
อืม ได้เลยอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้คุณผู้ชมเนี่ย ติดตามไอจีนะฝากได้เลยแต่ละคน
ครับเทอร์โบทีบีครับ
ครับก้าวหน้า K K O W N A H ครับ
ได้เลย
มีหน้าด้วยสกอร์มีนากิค่ะ
ได้เลยขอบคุณทั้งสามค่ะ
ขอบคุณนะครับ
บ๊าย